มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่า การพักการลงโทษคืออะไร ทางเราจึงได้ไปค้นหาข้อมูลที่เข้าใจอย่างง่าย มาให้รับชม แต่ก่อนจะไปรับชมว่า การพักการลงโทษนั้นคืออะไร ต้องพูดก่อนเลยว่าการพักการลงโทษ เป็นประโยชน์ที่จะพึงได้รับตามมาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บ เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มิใช่เป็นสิทธิตามกฎหมายที่นักโทษเด็ดขาดทุกคนจะได้รับ ย้ำนะว่ามิใช่เป็นสิทธิตามกฎหมายที่นักโทษเด็ดขาดทุกคนจะได้รับ เพราะมีเงื่อนไขที่เกี่ยวกับกฎหมายหลายอย่าง สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่ออ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพักการลงโทษได้เลย
สำหรับใครหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยกันนะครับว่าการพักการลงโทษนั้นคืออะไร และมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเป็นคนอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆเองครับ ความหมายของการพักการลงโทษคือ การที่นักโทษเด็ดขาดจะได้รับการปล่อยตัวก่อนวันครบกำหนดโทษ เพื่อให้ไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหรือสังคม ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดไว้ โดยผู้ที่จะได้รับการพักการลงโทษ จะต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว หรือกำไล อี เอ็ม เพื่อคอยติดตามตัวและสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับสังคมภายนอก การพักการลงโทษนั้นเป็นเสมือนกลไกหนึ่งที่จะช่วยเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทัศนคติให้มีความพร้อมที่จะประพฤติตนเป็นพลเมืองดี และสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขนั่นเองครับ การพักการลงโทษนั้นจะแบ่งเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง การพักการลงโทษกรณีปกติ นักโทษเด็ดขาดจะต้องจำคุกครั้งแรก และจะได้รับโทษจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน หรือ หนึ่งในสาม ของกำหนดโทษตามหมายศาลฉบับหลังสุด แล้วแต่อย่างใดจะมากกว่า ตามมาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บ เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และอาจได้รับการพักการลงโทษตามเกณฑ์ต่อไปนี้ครับ ชั้นเยี่ยมจะได้รับการพักการลงโทษไม่เกิน หนึ่งในสาม ของกำหนดโทษตามหมายแจ้งโทษฉบับหลังสุด เช่นกำหนดโทษฉบับหลังสุด สาม ปี ต้องจำคุกมาแล้ว สอง ปี จะได้รับการพักการลงโทษ หนึ่ง ปี ชั้นดีมาก ได้รับพักการลงโทษไม่เกิน หนึ่งในสี่ ของกำหนดโทษตามหมายแจ้งโทษฉบับหลังสุด เช่น กำหนดโทษหลังสุด สี่ ปี ต้องจำคุกมาแล้ว สาม ปี จะได้รับการพักการลงโทษ หนึ่ง ปี ชั้นดี ได้รับการพักการลงโทษไม่เกิน หนึ่งในห้า ของกำหนดโทษตามหมายแจ้งโทษฉบับหลังสุด เช่นกำหนดโทษหลังสุด ห้า ปี ต้องจำคุกมาแล้ว สี่ ปี จะได้รับการพักการลงโทษ หนึ่ง ปี ทั้งนี้ระยะเวลาการคุมประพฤติจะกำหนดไว้ไม่เกิน ห้า ปีนะครับ และ สอง การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษ จะเป็นการพักการลงโทษให้แก่นักโทษเด็ดขาดที่มีคุณสมบัติตามกฎหมาย โดยจะได้รับการพักการลงโทษมากกว่าวิธีแรก โดยจะต้องได้รับโทษจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน หรือ หนึ่งในสาม ของกำหนดโทษ ตามหมายศาลฉบับหลังสุด แล้วแต่อย่างใดจะมากกว่านะครับ แต่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการ และได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยครับ กระบวนการพิจารณาการพักการลงโทษจะมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนการพิจารณาชั้นเรือนจำ หนึ่ง ทางเรือนจำจะทำการสำรวจผู้เข้าเกณฑ์การพักการลงโทษล่วงหน้า หก เดือน สอง ปิดประกาศให้ผู้ต้องขังทราบ สาม เจ้าหน้าที่จะรวบรวมเอกสาร และนำเสนอคณะทำงานเพื่อพิจารณาพักการลงโทษ สี่ คณะทำงานจะประชุมกันเพื่อพิจารณาคัดเลือกนักโทษ เพื่อเสนอขอพักการลงโทษไปยังกรมราชทัณฑ์ โดยองค์ประกอบในการพิจารณาจะมีดังต่อไปนี้ครับ ต้องไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดที่ก่ออาชญากรรมสะเทือนขวัญ หรือเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม ความน่าเชื่อถือของผู้อุปการะ ฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัว และการประกอบอาชีพหลังปล่อยตัว ความสำนึกในการกระทำผิดและการชดใช้เยียวยาผู้เสียหาย ระยะเวลาในการต้องโทษที่เหมาะสม และนี่ก็คือองค์ประกอบในการพิจารณาในการพักการลงโทษ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ขั้นตอนการพิจารณาชั้นเรือนจำกันต่อเลยนะครับ ห้า เรือนจำจะจัดส่งรายชื่อนักโทษเด็ดขาด พร้อมเอกสารประกอบการพิจารณาพักการลงโทษให้กับกรมราชทัณฑ์ ขั้นตอนต่อมาคือ ชั้นกรมราชทัณฑ์และชั้นคณะอนุกรรมการ ในกรณีที่มีเอกสารประกอบการพิจารณาพักการลงโทษครบถ้วน หนึ่ง กรมราชทัณฑ์ได้รับเอกสารประกอบการพิจารณาพักการลงโทษจากเรือนจำ สอง เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบประมวลและสรุปข้อมูลของนักโทษเด็ดขาด สาม จัดทำบัญชีรายชื่อนักโทษเด็ดขาดเสนอที่ประชุมคณะอนุกรรมการ สี่ ประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองในการพักการลงโทษ ห้า ประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ หากเป็นการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษ เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอนุมัติอีกชั้นหนึ่ง หก แจ้งผลการพิจารณาไปยังเรือนจำ โดยจะแบ่งออกเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง กรณีคณะอนุกรรมการไม่เห็นชอบพักการลงโทษ ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำต้องมีหน้าที่ในการชี้แจงและทำความเข้าใจกับผู้ต้องขัง สอง กรณีคณะอนุกรรมการเห็นชอบพักการลงโทษ ขั้นตอนต่อไป เรือนจำต้องเตรียมเอกสารหนังสือสำคัญในการปล่อยตัวพักการลงโทษ และต้องแจ้งเงื่อนไขการคุมประพฤติให้นักโทษทราบ จากนั้นจึงปล่อยตัวนักโทษและประสานกับสำนักงานคุมประพฤติ พนักงานฝ่ายปกครอง หัวหน้าสถานีตำรวจ และกรมราชทัณฑ์ พร้อมส่งเอกสารหนังสือสำคัญการปล่อยตัวพักการลงโทษ แบบพเจ็ดหรือแบบพแปด แล้วแต่กรณี เพื่อให้ทราบว่าจะปล่อยตัวนักโทษออกไปอยู่ในพื้นที่แล้ว ในช่วงการปล่อยตัวคุมประพฤติ ถ้านักโทษสามารถปฏิบัติตัวตามเงื่อนไข โดยไม่ได้กระทำความผิดอะไร ก็จะได้รับใบบริสุทธิ์ โดยจะมีพนักงานคุมประพฤติ เป็นผู้รายงานความประพฤติของนักโทษในระหว่างการคุมประพฤติ แต่ถ้านักโทษกระทำผิดเงื่อนไข ก็จะถูกเพิกถอนการคุมประพฤติ และส่งตัวกลับมาคุมขังในเรือนจำ
เป็นอย่างไรกันบ้างหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย คลิปหน้าจะทำขั้นตอนการเตรียมเอกสารเพื่อเตรียมการพักการลงโทษ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เพื่อนคนคุก และเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากวงใน วันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี